สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ส่อง ไอ ดี ชาวบ้านอีกแล้วนะครับท่าน อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามสิบสาม แล้ว ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ตอนนี้อัดคลิปตอนห้าทุ่มครึ่ง <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ว่างแล้วกลางวัน อ่า รีวิวได้ก็ตอนเด็กๆ ก็คงจะได้แค่วันละ ไอ ดี นะครับ ก็ยังเหลืออีก ไอ ดี หนึ่งบ้างที่เขานัดคิวกันไว้ว่าพรุ่งนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดูกันเลยดีกว่า ไอ ดี นี้ วี ไอ พี หก เวล มาสเตอร์ หนึ่งร้อยสอง ก็เวลสูงเอาเรื่องนะ เป็น ไอ ดี ระดับกลางนะครับ ไอ ดี นี้ อ่า แบ็คยังไม่มี และลูเกียอยู่กับอะไร ลูเกียอยู่กับอะไร อืม อันนี้ยังไม่ได้มาร์ชใช่ไหม งั้นผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะ ระหว่างที่รอแบ็กนะ เอาใต้ดินอะ ใต้ดินนะ มายืนกับลูเกียก็ได้ หรือจะยืนกับไอ้สองตัวนี้ก็ได้ บี ดับเบิลยู นะ ยืนได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าชอบเล่นไคโอก้า ก็เอาไคโอก้ามายืนกับ บี ดับเบิลยู ได้นะครับ ไอ้มายืนกับไอยูโนวาเนี่ยได้อยู่ ส่วนอีกทีมนึงก็ไปให้มันสุดไปเลยนะ เลือกเอาระหว่างมิวเกาะกับลูเกีย ยืนกับออดัสเนี่ยครับ เลือกไปไปให้มันสุดเลย ส่วนลูเกียมาร์ก็เอาไว้ก่อน เอาไปแปะแปะไว้ทีมไหนก่อนก็ได้ ตอนนี้หลักๆเลยจะให้ปั้นมิวเกาะนะ มิวเกาะ แล้วก็ออดัสเนี่ยนะ ส่วนทีมเนี้ยก็เลือกยืนใต้ดิน หรือไข่โอกานะครับ ส่วนทีมสามทีมลูเกียก็แปะๆไว้ตัวอะไรก็ได้ใส่เข้าไปก่อน ก็ประมาณนี้นะการจัดทีมนะ มีตัวอะไรให้ใส่ไหม อ๋อ นี่ไงเราทำแบบอยู่ ก็น่าจะอีกไม่นาน ไปดู ดี เอ็น เอ ก่อน ดี เอ็น เอ กับสมุด พอทำหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เห็นมีไอ้นี่แล้วแหละ คิวเลม อ่า ดี เอ็น เอ เกือบครบแล้ว อีกไม่นาน อีกไม่นานก็จะได้แบ็คแล้ว ก็น่าจะทันกิจรอบหน้าครับผมว่ากิจรอบหน้าน่าจะมา อ่า อีกสองเดือนประมาณนี้นะ น่าจะเก็บทันอยู่ เต็มที่ก็ใช้สมุดแลก ดี เอ็น เอ มาให้ครบนะครับ มาแลกได้ ดี เอ็น เอ มาแลกได้ นี้เราก็มาดู list skill นั่นไง <laughs> เป็นทุก ไอ ดี จริงๆครับสำหรับยูโนเห็นไหม ถ้าใครที่ติดตามอยู่นะเป็นทุก ไอ ดี จริงๆก็จะอัดสองสายเห็นนะ เนี่ย จะอัดไปสองสายเลย ก็สำหรับยูโนก็บอกกันเกือบทุกคลิปเหมือนกันนะเนาะ ว่าปั้นสายเดียวพอครับ มันเปลืองของ อีกสายหนึ่งไม่ต้องไปปั้นอันนี้ปั้นไปแล้วช่างมัน อันนี้ทำ เอส พี ซี นำใช่ป่ะก็ทำ เอส พี ซี ไปเลยครับไหนๆนำมาแล้วใช่ป่ะ ส่วนนิสัย นิสัยผมแนะนำเป็น ลบป้องกันบวก speed นะครับหรือไม่งั้นก็เป็นขี้ขลาดโบราณไปเลยนะครับเพราะเรามาทางสาย เอส พี ซี แล้วใช่ป่ะ แต่จริงๆก็ควรจะมาสาย เอส พี ซี แหละ เพราะประดับมันทำสาม off ได้ นะครับ อ่ามาสาย เอ พี ซี เต็มตัวเลยเนาะ ไม่มีเซตส้มที่ทำสาม off ได้เนาะ ก็ประดับสาม off เดี๋ยวผมจะไว้ทำรีวิวให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะ เพราะเคยทำไว้เมื่อนานแล้วแหละน่าจะปีกว่าสองปีแล้ว ประดับวอลคิงก็ค่อนข้างเอาเรื่องนะประดับวอลคิง ก็โอเคครับมีมีแล้วสามเซตก็โอเคเข้าเป้าครับ เวลร้อยกว่า เข้าเป้าเข้าเป้า ลิปปิ้นอ่าใส่ได้อยู่โอเค อ่าใส่ได้อยู่โอเค อันนี้เพิ่ม speed อ่า จริงๆไอ้อันเนี้ยมัน ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะ speed อย่างเดียวมันก็ใส่ได้นะครับ แต่จริงๆน่าจะไปใส่พวกยูโนน่าจะดีกว่านะผมว่าเพราะมันจะมีผล turn แรกสอง turn แรกไม่ติดผลควบคุมนะครับเพราะยูโนมันยังติดสถานะได้ใช่ปะล่ะ ทำติดสถานะตั้งแต่ turn แรก มันก็ จะแย่เอาหน่อยนะผมว่าเอาอันเนี้ยไปใส่ให้ยูโนดีกว่า แล้วก็เอาอันเนี้ยของยูโนอ่ะไปใส่ให้ บิวกน่าจะ work กว่านะครับ อันนี้ใส่ให้ตัวแทงนะครับริบบิ้นอันนี้ มันจะเป็นเพิ่มป้องกันใส่ให้ตัวแทงนะครับ ตัวแทงก็ใส่ให้ใต้ดินนี่ก็ได้ ส่วนอาวุธ อ่าใส่ดี ดีครับ อันนี้ใส่เอา status เฉยๆใช่ไหม สองดาวเลยดวงดีมากเลยเนี่ยออกนมสองดาวเนี่ย <laughs> ก็ไอตอนรวมอาวุธสองดาวนะผมแนะนำให้ใช้ตั๋ว การันตีนะ มันจะได้ไม่ออกนวมอย่างเงี้ยครับ เพราะมันจะเสียของไปเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว นี่นะ เป็นสองดาวมันจะตันแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเป็นดาวเดียวอะ ตอนเราทำดาวเดียวนะ ไม่ใช้ตั๋วยังพอได้ลุ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่ามันออกนวมอะไรเงี้ย เราเอาเอาไปเป็นอะไร ตอนทำสองดาวได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าตอนที่เราขึ้นสองดาวเนี้ยแล้วไม่ใช้ตั๋วนะเนี่ยมันจะเสียของไปเลยครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว นอกจากเอาไปฟิวชั่น อย่างเดียว ฟิวชั่นก็จะอยู่ตรงนี้นะ กดไปที่อาวุธ อ๋อต้องเป็นอาวุธดาวก่อนถึงจะฟิวชั่นได้ อ่ะเอาตรงนี้แล้วกันมีดาวอย่างเดียว เนี่ยมันจะมีฟิวชั่นเห็นปะ ก็เอาอาวุธ ที่เราไม่ใช้อะที่เหลือๆนะมาตีบวกมันก็จะมีเพิ่ม status นะครับ ตอนนี้ของมีน้อยก็เอาไปก่อนเอาไว้ทำทีหลังฟิวชั่นเนี่ย เอาตอนนี้ต้องทำอาวุธให้มันเป็นดาวก่อน ก็น่าจะมีเยอะอยู่แล้วมั้ง อ่าก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ต่อไปก็ดิ skill ดิ skill ยังไม่ได้ดูเลย อ่านั่นไงจริงๆอย่างที่คิด <laughs> อันนี้ล็อกอันนี้ไว้อีกอันนะ เนี่ยล็อกไอ เอฟ พี ซี ไว้เพราะเราเล่นสาย เอ พี ซี แล้วใช่ป่ะไอตรงเนี้ย เราจะไม่ใช้ใช้แค่สายเดียวพอครับ ก็เดี๋ยวไว้ตอนที่เหลือๆค่อยมาใส่ใหม่ ใส่ อันเนี้ยให้มันเป็น เวลสี่ ก็สวยแล้วนะครับจะประมาณนี้นะ อันนี้ผิดสาย ใส่ผิดสาย ใส่แค่เอาพลังรวมเฉยๆมั้งเนี่ย <laughs> ผมว่าอันนี้ผิดสายครับ เอ ที เค ไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วต้านน้ำแข็งไม่ใช้นะครับตัวนี้ ถ้าใส่ต้านน้ำแข็งอย่างเงี้ยผมว่าเอาไปใส่ให้ลูเกียดีกว่า นะ ใส่ให้ลูเกียดีกว่า ก็เวลาถ่ายถ้าเกิดเราจะใส่ให้ลูเกียใช่ป่ะ แล้วก็ถ่ายอันเนี้ย เนี่ยนะไปไว้ให้ตัวไก่ก่อนตัวไหนก็ได้ตัวหนึ่งที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกสิบสองช่องนะ เสร็จแล้วเราก็ถ่ายของลูเกียตรงเนี้ย เอาไปให้มิวเกาะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปลดสิบสองช่องเอาใหม่ใส่เอาใหม่ตรงนี้ ส่วนไอ้ที่เราไปแปะไว้ ไอ้ตรงตัวไก่นะก็เอาตรงเนี้ยถ่ายใส่ให้ลูเกียอีกทีหนึ่ง ลูเกียก็จะได้ ไอ้ต้านน้ำแข็งมาใช้ เราไม่ต้องไป drop หาใหม่ประมาณนี้นะสำหรับการถ่ายดิสกิล นี่เราทำอยู่เนาะ เซเลบี้ผมไม่แนะนำให้ปั้นนะ ถ้าไปไม่ถึงบาสหรืออะไรอย่างเงี้ย มันยังไงอะ ผมว่าสมัยเนี้ยมันไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเซเลบี้เพื่อลงวุ่นวายนะ ผมเคยทำไว้หลายๆคลิปแล้วแหละลงวุ่นวาย ปั้นตัวเดียวก็จะโดดเลย ถ้าบอสมันจะตายมันตายเองทำ speed ทำ damage ให้มันถึงพอยังไงมันตายแน่ๆแล้วครับ speed ก็จะอยู่ประมาณสัก อ่ะประมาณนี้ก็น่าจะตายเกือบทุก wave แล้วนะ ประมาณสัก ถ้าเกิดว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะมันอยู่ประมาณสัก wave ที่สามสิบ สามสิบหน่อยๆนะ speed สามหมื่นผมว่าเหลือๆน่าจะได้ทุก wave ยัน wave สามสิบนะ แต่ถ้าเกิดเกินจาก wave สามสิบไปไป wave สี่สิบห้าสิบเนี้ยมันอาจจะต้องเพิ่ม speed ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ส่วน damage เนี่ยพอแล้วแหละ ที่เหลือก็คือ speed นะครับสำหรับตีวุ่นวายนะ แล้วก็อันนี้อ่า ก็ใช้ได้แหละไอ้ไม่ถูกคีนะมันก็ใช้ได้ แต่ผมอยากให้ใช้อันนี้มากกว่า <coughs> เนี่ยอันนี้ครับ ก็คือมันจะล้างสถานะได้เวลาเราไปเจอทีมไฟหรืออะไรเงี้ยมันจะช่วยในเรื่องติดสถานะนะครับ เราจะไม่ติดสถานะไอ้หลับมึนงงชาหรือว่าไอ้ลด damage ลด speed อะไรพวกนี้มันจะช่วยได้เยอะนะครับ ส่วนเนี้ยมันจะมีผลแค่ มันไม่ใช่ว่าไม่โดนคีเลยนะ มันจะลดโอกาสโดนคี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะไม่ใช่ว่าไม่ถูกคีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่โดนคีเลยมันยังโดนคีอยู่นะครับ แต่มีโอกาสโดนคีแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ ส่วนนี้ใช้ speed up ก็โอเคอยู่ ไม่ขี้เหร่ครับใช้ speed up ได้ แต่ใจอยากใช้ดาโก้มากกว่า เนี่ยอันเนี้ยให้ damage มันไปสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็เหลืออะไรอีก ระดับไซวอลคิงก็โอเคเลยนี่น่าจะล้างหมดแล้วมั้งอ๋อเหลือสองอันนี้แล้วมั้งนี่ยังไม่ได้ล้างเลยไปดูสิอ๋อล้างหมดแล้วล้างหมดแล้ว ก็ว่าอยู่เวลร้อยมันน่าจะต้องล้างแล้วแหละอ่าอันนี้ไม่มีลูคาริโอเหรอ อันนี้คือใช้เพชรปลดล็อกมาแท่นหนึ่งแน่ๆเลย แล้วก็เป็นอีกแท่นหนึ่งเป็นของลูเกียใช่ไหม เหลืออีกแท่นหนึ่งของไอ้นี่ลูคาริโอ เปิดแท่นเนี่ยมันจะได้พลังเยอะนะครับ ก็บอกกันได้หลายคลิปอยู่นะครับ พยายามทำมาเปิดแท่น แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นแล้วสวยแล้ว ผ่านไป อืมโลตอมก็ สวยอยู่นะ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ ผ่านไป แล้วก็จะเหลือเทคโน ถึงอัพได้เท่านี้นะ อันนี้ผมแนะนำให้อัพช่องแรกเนี่ยให้มันเต็มไปก่อนดีกว่า นะครับ ตัวนี้เป็นเพิ่มฮิต เนี่ยนะ ไม่ใช่เพิ่ม เอช พี นะ เพิ่มฮิต เพิ่มฮิตคือมันจะช่วยเพิ่ม อัตราการติดแช่แข็งติดเผาของอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ ยิ่งฮิตสูงอีกฝั่งจะติดสถานะง่ายนะครับ คู่ต่อสู้เราจะติดสถานะง่าย ตรงฮิตนี่นะ ช่วยตรงนี้ แล้วก็ ไอ้พวกที่ใส่หลบหลีกเยอะ ฮิตเนี่ยไปแก้ไอ้พวกหลบหลีกได้นะครับ ยิ่งฮิตเยอะอีกฝั่งหนึ่งก็จะหลบไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้เป็นหลบหลีก อันนี้เพิ่มคินี่แหละที่ให้อัพช่องนี้ก่อนก็คือจะเพิ่มตรงนี้ คิกับเอนโด เอนโดนี่คือด้านคิ ประมาณนี้นะ ส่วนคิก็คือ damage คินี่แหละ นะครับ damage เราจะได้อีกเยอะเลยตรงนี้ แต่มันวัดตัวเลขไม่ค่อยได้นะครับ แต่แต่แรงขึ้นเยอะสำหรับคินะ แล้วก็อันนี้นี่เพิ่มผลการฮิว ที่เด้งเลือดแรงๆก็เพราะไอ้พวกนี้แหละเพิ่มผลการฮิวนะ จะอัพช่องแรกให้มันเต็มๆไปก่อนนะครับแล้วค่อยไป อัพไอ speed ตรงนี้ทีหลัง ส่วน speed หาวิธีอัพ speed ใช่ไหม มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ก่อน นี่เป็น เอส พี ซี เนี่ยหาไอ้ที่มันเป็นบวก speed อะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหาไอ้ที่มันเป็นบวก speed นะครับ มันน่าจะมีอยู่แหละผมว่า แล้วก็เอาไปใส่แทนกันนะครับ โอ้ไม่มีจริงๆเลย โอ้โหดวงอลังการมากไม่มี speed ติดสักอันเลยนะ <laughs> แล้วก็พยายามสุ่มมันออกมาเพื่อหา speed อะง่ายๆตรงนี้จะเพิ่ม speed ค่อนข้างเยอะนะครับ อ๋อไม่มี speed แล้วค่ะ ดวงอลังการมากอ่านี่ไง speed อ่าอันนี้ up แล้วด้วย เห็นนะตอนนี้จะเพิ่ม speed ค่อนข้างเยอะนะพยายามหาวุ้นเนี่ยมา drop เอา speed ไม่ค่อยมีเนาะ เนี่ยมันมีแต่พวกป้องกันอะไรพวกนี้เนาะ เนี่ยอย่างเงี้ย เพิ่มได้เยอะนะถ้าหาตัวที่มันเป็น speed ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่ม speed ได้เยอะนะครับบอกไว้เลย อ่าอันนี้ มันเป็นธาตุพิษกับธาตุผีอันนี้ไม่ต้อง up นะเพราะเราไม่ได้เล่นธาตุพิษกับธาตุผี ถ้าจะ up ก็ up ไปที่เราใช้อะ อย่างธาตุบินกับธาตุมังกรใช่ป่ะ บี ดี บี มันก็เป็นธาตุมังกรใช่ป่ะก็ up ตัวพวกเนี้ย แล้วก็น้ำกับน้ำแข็งเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย up ได้ครับ ถ้าเป็นพิษกับผีเงี้ยไม่ต้องไป up มันใส่ให้ ขาช่องมันเฉย โอ้ speed มีน้อยมากๆเลยนะเนี่ย แล้วตรงนี้เราจะเอาจากตรงไหนเราเอาจากตรงนี้นะ กดตรงสะสมพิกเซลตรงนี้ นี่ วุ้นไม่มี <laughs> วุ้นนี้หาจากไหน หาจากตีบอสนี่นะครับ นี่นะ มันจะมีขายอยู่เนี่ย นี่นะ ทยอยซื้อวุ้นเอาครับ เน้นไปที่วุ้นระดับสูงนะ เนี่ยอย่างเงี้ย จำเป็นต้องซื้อครับ เนี่ยแบบเนี้ย ควรที่จะต้องซื้อไว้ครับ เพราะมันจะช่วยได้เยอะครับ จะมีโอกาสออกสีม่วงเยอะกว่าพวกเหยื่อระดับสูงนะ แล้วก็อันนี้ ตามสูตรเป๊ะเลยเนาะ อันต่อไปที่จะให้อัพก็คืออันนี้ครับคิ คิกับคะแนนพยายามนะ เนี่ยสองอันเนี้ย ก็มีอันนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งแล้วก็คีอีกอันหนึ่งครับที่จะให้อัพนะ อัพไอ้สามอันนี้ก่อน เราค่อยมาไล่เป็น เอช พี กับดูนะครับ เราจะเหลืออะไรอีกสร้อยแซดใช่ไหม ไอ้วงนี้เป็นธาตุมืดนะครับ เนี่ยธาตุมืดไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องอัพอัพวงนี้แทน อัพที่เป็น skill น้ำแข็งนะ น้ำกับน้ำแข็งอัพวงนี้แทน อันนี้ ธาตุพลังจิตกับเหล็กอ่าอันนี้ก็ต้องอัพเหมือนกันนะครับ ก็มีอัพวงนี้สีม่วง Power Mega กับปาฏิหาริย์เมกานะครับ อัพสองวงนี้พอ ส่วนพวกนี้ก็ คอยดองเพชรแล้วก็มาเรียวนะครับ ถ้าแช่น่าจะทำเป็นแล้วแหละผมว่า ส่วนไอ้ตรงเนี้ยที่จะรีนะ เลือกเอาที่มันเป็น speed ก่อนนะครับอ่านี่อย่างนี้เขารีโอเคเลยเป็น speed เห็นไหม มารีตรงนี้ก่อนนะเนี่ย เนี่ยนะ ก็จะเพิ่ม speed ได้ครับ ถามว่ามันเพิ่มเยอะไหม ก็ไม่เยอะมากนะครับแต่มันก็เพิ่มอ่ะ นะครับ ช่วยได้เยอะ พรสวรรค์ อ่าอัพเต็มหมดแล้ว อันนี้มันธาตุเหล็ก ธาตุมังกร กับธาตุน้ำแข็งอ่ะเนี่ยเราต้องอัพตรงนี้นะ อัพให้เลยดีกว่า ตอนนี้มันจะมีผลทุกที่นะครับอัพตรงนี้มันจะเพิ่มตามธาตุไปนะ เรียกว่าอัพเสริม เส้นทางฝึกฝนคงไม่ต้องดูนะมั้ง แล้วก็เหลืออะไรอีกอะ ชิปมีสามร้อยกว่า ก็คงจะมีเท่านี้นะสำหรับ ไอ ดี นี้ไม่ได้แก้อะไรมากมายเพราะเขาทำมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่ค่อยจะมีแก้อะไรจะมีแค่แค่เราต้องวางทีมแค่นั้น ตอนนี้เขาเผื่อกันไว้เยอะไงเผื่อสลับทีมอะไรประมาณนี้นะที่ผมมองนะ เนี่ยออสอัดมันจะไปได้ทั้งลูเกียแล้วก็ไอมิวเกาะนะ ส่วนอันเนี้ยก็ใกล้จะครบแล้ว ก็ถ้าเกิดว่าเราได้ วี ดับเบิลยู มาแล้วใช่ไหมครบแล้ว ก็ถอดใต้ดินใต้ดินเนี่ยมันยืนได้ทุกทีมนะครับเพราะมันมี passive ตรงนี้ ช่วยเสริมได้ทุกทีมครับทุกทีมเลย เนี่ยนะ ก็คือมันจะลดป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดหลบหลีกลด endure ของเป้าหมายนะครับ ตรงนี้ล้างไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ damage ที่ได้รับเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จบแต่ละ turn เสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากห้าสูงสุดอันนี้คือเราเสียนะ สัญลักษณ์อันนี้ จะมีผลเจ็ด turn ซ้อนทับได้เจ็ดครั้งนะครับก็เท่ากับว่าลดป้องกันได้สูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณนี้นะ เนี่ยมันยืนได้ทุกทีมก็เพราะ passive มันนี่แหละ แล้วผลมันล้างไม่ได้ด้วย มันจะเป็นตัว buff ก็ได้ตัว damage ก็ได้ตัวแท้งก็ได้นะครับสำหรับไทเดน ประโยคครบ ครบเครื่อง ก็อย่างว่าไปก่อนเนาะ เอาใต้ดินมายืนกับอันนี้ไปก่อนเพื่อที่จะเสริมให้ยูโนวามันตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เลือกเอาระหว่าง มิวเกาะกับลูเกียจะยืนหรืออาร์ตเอาตัวไหนยืน ส่วนทีมที่สามปล่อยกันเลยกระลาดไปเลยครับยังไม่ต้องไปทำอะไรมัน ใส่ตัวให้ครบไปเฉยพอ แต่ที่เราก็ค่อยมาเลือกว่า เราจะเอาตัวอะไร มายืนกับตอนนี้มันจะเหลือเศษอยู่ใช่ป่ะเหลือเศษใต้ดินตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ บี ดี ยู ครบแล้วใช่ไหม จะเหลือเศษใต้ดินตัวหนึ่ง เหลือลูเกีย หรือมิวเกาะ ใช่ไหมมันจะเป็นเศษอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าจะทำทีมสามก็หาโฮโอมาอีกตัวหนึ่ง ก็จะยืนกับใต้ดินมิวเกาะแล้วก็โฮโอได้ ส่วนออสอัสนี่ก็จะกลายเป็นยืนกับลูเกียไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะก็จะครบสามทีม เป็นยูโนบีบิว มิวเกาะใต้ดินโฮโอ ลูเกียออสอัสนะครับถ้าฟังไม่ทันฟังย้อนนะครับ ส่วนตัวอื่นปล่อยไปเลยครับไม่ไม่ต้องไปทำอะไรมัน นะครับ ส่วนดิสก็อย่างที่บอกครับฟังย้อนเอานะครับ อันนี้มันดึกแล้วแหละจะครึ่งชั่วโมงแล้วด้วย ดิสก็ทำอย่างที่บอกครับค่อยๆทำ เนี่ยนะ มีที่แก้ที่ต้องทำก็คือดิสอย่างเดียว ตอนนั้นก็โอเคหมดแล้วครับ อาการไม่หนักครับอาการไม่หนักค่อนข้างดีเลยไอดีเนี้ย มีแค่ดิสอย่างเดียวที่ต้องแก้ ส่วนวิธีทำประดับ ก็ ทยอยซื้อน้ำยานี่ไหมครับอันนี้แนะนำเลย เพราะประดับเราเพิ่งมีได้แค่ทีมเดียวใช่ไหมมีแค่สามเซต น้ำยานี้ นี่ ทยอยซื้อเก็บไว้เลยครับเพราะมันจะใช้อีกเยอะมากๆนะครับ อันนี้นะทยอยซื้อไว้เลย วี หก เราสามารถรีประดับได้อยู่แล้วใช่ไหม เวลาเราจะตีบวกประดับอะ เราจะตีบวกประดับให้เป็นเวลร้อยอย่างนี้นะ เนี่ยให้เป็นเวลร้อยอย่างนี้นะ เอาประดับขาวอย่างเงี้ย มาบวกเลยครับ มันจะใช้ประดับกล่องประดับน้อยกว่าน้อยกว่าค่อนข้างเยอะเลย พอบวกถึงเวลร้อยแล้วเราค่อยเอาไปรวม รวมจากสีขาวเป็นสีเขียว รวมจากสีเขียวเป็นสีฟ้า รวมจากสีฟ้าไปเป็นสีม่วง แล้วก็รวมจากสีม่วงไปเป็นสีทอง แล้วก็รวมจากสีทองอีกทีนึง ให้ไปเป็นทองดำ แล้วเราค่อยไปรีตอนที่มันเป็นทองดำแล้วนะ ใช้เพชรรี อันนี้ บี หก มันรีได้ครับใช้เพชรรีได้ จะเป็นทางที่ประหยัดที่สุดสำหรับคนที่ วี ห้า ขึ้นไปนะ ตรงนี้แนะนำเลย เอาประดับขาวนี้มาบวก แป๊บเดียวเต็มร้อยแล้ว ไม่นานหรอก ก็น่าจะมีเท่านี้นะ อ่า ลืมดูตรงตีบวก อ่า สำหรับตีบวก ไปโด่งหมดเลยเนาะ ตีบวกอันนี้ไปเลย ไว้ให้ไปสี่สิบเลยครับ เพราะเราจะทำเป็นทีมหลักใช่ไหม ทีมหลักก็ต้องอัพไปเยอะๆนะครับ ส่วนใต้ดิน อันนี้ก็บวกไปก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราได้แบ็กมา เราค่อยถ่ายของใต้ดินไป เพราะมันสายเดียวกัน เอ ที เค เหมือนกันนะ เอ ที เค เหมือนกับแบ็ก ก็คิดว่าอันเนี้ย เราเล่นแบ็กอยู่ คิดไปอย่างนี้เลยนะ พอเราได้แบ็กมาเราก็ถ่ายไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยหาตัวอื่นมาถ่ายใส่ใต้ดินใหม่อีกที่หนึ่งแบบนี้นะครับ มันจะได้ไม่เปลืองของ ตอนนี้บวกใต้ดินไปให้ถึงสามสิบก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาบวกอันนี้ไปสี่สิบนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรให้แก้มากนะครับ สวยค่อนข้างสวย ทำมาค่อนข้างดีครับ ก็ที่แก้ก็จะมีแค่ดิสอย่างเดียว แล้วก็มีวางแผน จัดทีม แล้วก็มีประดับที่ต้องทำนะครับ แค่นี้ครับ ครับคลิปนี้ก็คงขอจบเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ